สำหรับคนที่เข้าใจ จะรู้ว่า ดีไซน์ที่ดีสำคัญว่ามาจากแนวคิดอะไร คุณค่าของบางสิ่ง ไม่ได้ดูแค่การเลือกสรรวัสดุ แต่ต้องลงลึกไปถึงการทำเช่นเดียวกับ Park Heritage อีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนแนวคิดดีไซน์ และบ่งบอกคุณค่า Park Heritage by Sammakorn Exclusively only for 32 units.